สวัสดีค่ะคลิปนี้จะเป็นประโยคสั้นๆง่ายๆที่มีแค่3คํคำก็มีความหมายและสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงนะคะชุดแรกนะคะจะเป็นประโยคสั้นๆมีแค่3คํคำที่ขึ้นต้นด้วยคําว่า y o ก r e ยกฉันเป็นฉันอยู่ฉันคือ Air แปลว่าเป็นอยู่คือนะคะส่วนจะใช้คำไหนขึ้นอยู่กับบริบทนั่นเองค่ะโยกแอร์ไทยยกแอไทยฉันเป็นคนไทยโยกแอร์ซัมบูโยกแอร์ซัมบูฉันเป็นซัมบูซัมบูหมายถึง การใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันชั้นสามีภรรยาแบบไม่แต่งงานนะคะยอกแอดยิฟยอกแอ g ยิฟชั้นแต่งงานก็คือสถานะแต่งงานนั่นเองนะคะย o กแอ r ซิงเกิลยอกแอ s ซิงเกิลชั้นโสดย o กแอ r สต u d e เดย์ยอกแอ t สต e n t ฉันเป็นนักศึกษายอรแชยอร์แชรฉันตกหลุมรักยอรยแอร์กลอฉันดีใจยอร์ k er, l i งแอร์ลฉันมีความสุขโย่แอร์รูเ โยแอะรูล er, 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 ิกฉันเป็นคนสนุกโยแอ์แอะลิกโยแอแอะลิกฉันเป็นคนซื่อสัตย์หรือสัตว์ซื่อนั่นเองนะคะแอะลิกโยแอ์เลสเซนโยแอะเลสเซนฉันเสียใจโยแอ์บิสวีเกนโยแอะบิสวีเกนฉันรู้สึกผิดหวัง โยแอ์อาริโยแอะอารีฉันโกรธโยแอ์สือโยแอะสือฉันงอนฉันงอนต่อมาชุดที่สองนะคะเป็นคำถามพร้อมคำตอบนะคะก็ยังคงสามคำเช่นเคยนะคะฮือแอะเดีย Hur ä แอเดียสเป็นยังไงบ้างบราดีค่ะดี Hur m โม d ด Hur mår โมดคุณเป็นยังไงบ้างยโย å มบรอฉันสบายดีค่ะอินเตบรอไม่ดีเลยค่ะวอดวิล l ดร วิลเด์เธอต้องการอะไรแอาตานอกดกินอะไรที่อร่อยอร่อยวอดทิกเกดูวอดทิกเกดูเธอคิดยังไงบ้างอิงเอ็สเปเชียไม่มีอะไรเป็นพิเศษก็คือไม่ได้คิดอะไรพิเศษ ค a n d u สเวนส k a คันดูสเวนสก,นสเนสกาเธอเป็นภาษาสวีเดนไหมลีติกรนันนิดหน่อยค่ะค a n d u ซิมม a คันดูซิมม,ม,มาเธอว่ายน้ำได้ไหมแน่ไม่ได้ค่ะไป h ö เฮอร์ดูเยล ö ีเฮอร เธอจำเป็นต้องได้รับความช่วยเหลือไหมยอดถักค่ะขอบคุณฮอดูเชอร์คูตฮอดูเชอร์คูตเธอมีใบขับขี่ไหมแน่ไม่มีค่ะฮอดูบอนฮอดูบอนเธอมีลูกไหมยอมีค่ะ บูดูเควลบูดูเควลเธออยู่คนเดียวหรือในไม่ค่ะสตูดิโอระดูสตูดิอระด,ด,รดูเธอเรียนหนังสืออยู่หรือเปล่ายอใช่ค่ะหยบบะดูหยบบดูเธอ,อทำงานหรือเปล่าในไม่ค่ะ คันดูคอมมาคันดูคอมมาเธอมาได้ไหมโย่ได้คะ่ะแน r คันดูแน r คันดูเธอได้เมื่อไรหรือเธอสะดวกเมื่อไรแนทสมเฮลส์แนทสมเฮลส์เมื่อไรก็ได้คะ่ะเบคเตียร์เดย์เบคเตียรเดย์ฉันปลูกเธอหรือเปล่า หรือฉันทำให้เธอตื่นหรือเปล่าเนโดไม่หรอกค่ะยกขั้นอินเตโซ a ะยกขั้นอินเตซฉันนอนไม่หลับโยกโม s t e k i ส s a โยกโมสเตค i s s a ฉันต้องไปฉี่โยกไป v e เวีลาโยกไปเฮเว v ีละ ฉันจำเป็นต้องพักผ่อนโย่แอร์ g ุงริโย r แอรุงิฉันหิวโยแอทอร์สติกโยแอทอติฉันหิวน้ำฉันกระหายน้ำโยแอทฤษโย่แอทฉันเหนื่อยโย่แอร์วอเกนโยแอวอเ ฉันตื่นอยู่ฮอดูเลกิติมาคูนฮอดูเลกิติมาคูนเธอมีบัตรประชาชนไหมยอะมีค่ะฮอเอ็นบรอดอกฮอเอ็นบรอดอกขอให้มีวันที่ดียอเฮิร์ตออบไม่เย,ยอเฮอรอิร์ตออฟไม่แล้วฉันจะส่งข่าววีเฮิร์ชวีเฮิร์ช แล้วเราติดต่อกันค่ะ v i s ซ e u s ว e s ซ e s แล้วพบกันค่ะ l i ก a l l l ลิ k a t i l โชคดีค่ะก็จบลงแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ประโยคสั้นๆง่ายๆมีความหมายสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงนะคะลองนำไปฝึกกันดูนะคะ ถ้าจะให้จำได้ดีฝึกแล้วนำไปใช้ในสถานการณ์จริงก็จะทำให้เราจำได้ขึ้นใจได้เร็วยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะพบกันใหม่คลิปหนะ้าสวัสดีค่ะ